สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้แนมมีเมนูอาหารว่างของไทยนะคะ เป็นประเภทเมี่ยงนะคะ มานำเสนอ ปกติก็จะเห็นเป็นเมี่ยงลาวเมี่ยงคำนะคะ วันนี้ที่แปลกไปคือเราจะทำเป็นเมี่ยงไก่ค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของเมี่ยงไก่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ เราใช้เป็นสันในนะคะ แล้วก็มาสับละเอียดดึงส่วนที่เป็นเอ็นออกนะคะ ส่วนตัว นี้จะเป็นตัวของเครื่องเมี่ยงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับอันเครื่องเมี่ยงอื่นๆ ก็จะมีขิงนะคะ หั่นเต๋านะคะ ถั่วลิสงคั่ว มะนาวก็หั่นเป็นเต๋าหรือชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนู ส่วนอันนี้เป็นน้ำที่คลุกผสมนะคะ ก็จะมีน้ำมะนาว น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็พริกขี้หนูสับนะคะ ใบที่เราใช้ทานกับเมี่ยงวันนี้เรามี2ใบให้เลือกก็คือใบคะน้าหรือว่าใบกะหล่ำก็ได้นะคะ สำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำตัวเมี่ยงไก่ของเรานะคะ เริ่มแรกเนี่ยเอาตัวสันในไก่ที่เราสับละเอียดเนี่ยนะคะ แล้วก็คลุกด้วยตัวเกลือนะคะ เราจะเอาไก่เนี่ยทำให้มันสุกซะก่อนเนี่ยนะคะ แล้วก็อยากให้มันมี รสชาติเล็กน้อยในตัวมันก็คือใส่ตัวเกลือลงไปด้วย ระหว่างนี้นะคะ เราก็เอากระทะเนี่ยตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันเกือบครึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะเอาตัวไก่เนี่ยไปทอดในกระทะในน้ำมันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ พอคลุกดูว่าเข้ากันหมดแล้ว เราก็ พอน้ำมันร้อนเนี่ย เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ เป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ เพื่อทำให้ไก่มันสุกก่อนนะคะ ถ้าติดกันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวไก่เนี่ยไปสับหยาบๆอีกทีนึงนะคะ มันก็จะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อไก่ทอดเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไปผัดปรุงรสอีกทีนึง ค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เหลือประมาณนี้เราก็จะตักขึ้น ตอนนี้เราก็จะทอดไปจนหมดเรื่อยๆ หมดตัวเนื้อไก่เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูวิธีการทำต่อไปกันละกันค่ะ ค่ะเราก็ปั้นก้อนทอดตัวไก่เราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาสับ สักนิดหนึ่งนะคะคือไม่ต้องถึงกับละเอียดนะคะเอาพอหยาบๆ หลายคนอาจจะสงสัยทำไมเราไม่เอา ตัวไก่นี่เอาลงไปผัดเลยคลุกเครื่องก็ได้อย่างนั้นมันก็ได้อีกแบบนึงนะคะแต่การที่เอาไปทอดก่อนมันก็จะได้รสชาติของเนื้อไก่ทอดเนี่ยนะคะเราเอาไปผัดอีกทีนึง เนี่ยนะคะ ก็ ประมาณอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวแนมก็จะสับไปจนหมดเนี่ยนะคะแล้วหลังจากนี้เราจะไปผัดปรุงรสกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราสับตัวไก่ก้อนทอดของเราเนี่ยนะคะพอหยาบๆแล้วเนี่ยเราก็มาลงมาลวนในกระทะเพื่อปรุงรสนะคะ ก็ตั้งไฟใช้ไฟกลางได้นะคะ ใส่ตัวไก่ที่เราสับเนี่ยลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็อาจจะใส่เกลืออีกสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราคลุกหมักไก่ตอนแรกเหมือนกันถ้าตอนนั้นเราใส่เกลือเยอะเนี่ยตอนนี้เราอาจจะลดปริมาณเกลือลงหน่อย อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดนึงเดี๋ยวยังไงกลับมาดูกันอีกทีนึงก็ได้ค่ะตอนที่ได้ที่ ค่ะนี่เราคั่วมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะจนเห็นว่าไม่ค่อยจะเห็นสีขาวแล้วนะคะของเนื้อไก่ก็เป็นอันว่าใช้ได้เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพักให้มันเย็นตัวลงนิดนึงแล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็คั่วตัวเมี่ยงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันอย่างแรกก็คือจะจัดเป็นให้ ใส่ทานกันเองนะคะก็คือใส่เครื่องเมี่ยงจะเป็นผักกะหล่ำหรือ ใบคะน้าก็ได้นะคะแล้วก็มีถั่วลิสงคั่วป่นมีพริกขี้หนูเนี่ยนะคะ ขิงแล้วก็มะนาว พร้อมกับตัวไก่ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ให้เสิร์ฟตักทานกันเองนะคะ หรือว่าก็มีอีกไอเดียนึงนะคะสำหรับถ้าอยากจะเสิร์ฟเป็นคำๆเลยเนี่ยหาถ้วยหรือภาชนะเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ เอาตัวผักเนี่ยนะคะใส่ลงไปนะคะ คืออันนี้คือเราจะไม่ห่อเราจะให้เขาใช้หยิบขึ้นมาแล้วทานได้เลยนะคะ ใส่ตัว เมี่ยงไก่ของเราลงไปนะคะ ตามด้วยตัวถั่วเล็กน้อย แล้วก็มะนาว ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มได้นะคะ พริกขี้หนูนะคะ ตามด้วย หอมนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาคนที่จะทานก็ใช้รวบหยิบอย่างนี้แล้วก็ทานได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวใบคะน้านะคะ ถ้าเป็นใบกะหล่ำนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ถั่ว พริกขี้หนู ขิงเล็กน้อย แล้วก็มะนาว เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมี่ยงไก่ของเราวันนี้ ก็ดูแล้วไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ไงคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะ เข้าไปดูวิธีการและอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ